เปิดเรตติ้งตอนจบและตอนแรกของละครเย็นช่องเจ็ดและช่องวัน นานๆทีเราก็จะได้เห็นละครของสองช่องนะคะ ที่จบพร้อมกันและยังมาชนกันอีก แถมเป็นละครที่เรตติ้งดีทั้งคู่ด้วยนะ ละครเย็นช่องเจ็ดและช่องวัน คลิปนี้ก็เลยนำเรตติ้งตอนจบของสองทรนง แล้วก็ภูลังกา แล้วก็ตอนแรกของดั่งธรณี และดวงใจเจ้าป่ามาฝากกันนะคะทุกคน ก็มาเริ่มกันที่ภูลังกาทางช่องวัน มีทั้งหมด สามสิบห้า ตอน เรตติ้งเปิดตัวตอนแรกได้ไปถึง สามจุดหก เลยนะและตัวเลขเรตติ้งก็ยังเกาะเลขสี่ไปเกือบทุก อี พี เลย แต่น่าเสียดายในช่วงโค้งสุดท้ายตัวเลขไม่ค่อยขยับขึ้น ทำให้ตอนจบได้ไป สี่จุดหนึ่ง ถัดมาที่สองทรนงทางช่องเจ็ด เรื่องนี้มีทั้งหมด สามสิบ ตอน เรตติ้งเปิดตัวอยู่ที่ สามจุดห้า ซึ่งเรื่องนี้ตัวเลขก็ค่อยๆขยับขึ้น เหมือนกับชีวิตของเล้งกับไซที่ค่อยๆดีขึ้นเหมือนกัน จนสามารถปิดตัวตอนจบได้ถึง สี่จุดเก้า เลยนะคะทุกคน ก็มาต่อกันที่สองผลงานใหม่ที่เริ่มตอนแรกชนกัน เริ่มกันที่ดั่งธรณี เรื่องนี้ก็เปิดตัวแรงตามคาดเลยนะคะทุกคน ได้ไปสูงถึง สามจุดแปด เลย เพราะว่าได้คู่จิ้นสุดฮอตอย่างไผ่กับต่ายกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะทุกคน บวกกับแนวละครที่เรียกเรตติ้งเรียกคนดูสุดๆนะคะ แค่ตอนแรกก็เรียกน้ำตาคนดูไปหลายหยดแล้ว ถัดมาที่ดวงใจเจ้าป่าเรื่องนี้ก็เปิดตัวดีเหมือนกัน ได้ไปถึง สามจุดห้า เริ่มตอนแรกยังเป็นแนวน่ารักกุ๊กกิ๊กคู่พระนางอยู่นะคะทุกคน ก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีการผจญภัย ต่อสู้กันด้วยพลังอะไรเหมือนกับในตัวอย่างที่ปล่อยออกมาก็น่าติดตามอยู่ ตัวเลขอาจจะขยับขึ้นตามความสนุก โดยรวมแล้วก็ถือว่าเปิดตัวดีมาทั้งคู่เลย ก็รอติดตามความสนุกหลังจากนี้ว่าจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน ลงจอไปแล้วหนึ่งตอน มาแสดงความคิดเห็นบอกกันหน่อยว่าสนุกสมการรอคอยหรือเปล่าซึ่งคลิปนี้นะคะก็นำเรตติ้งมาฝากแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ